บรรยากาศข้างใน ก็ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอห้องพักก่อนเนาะสักห้านาทีเนาะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปห้องพักกันนะคะ ก็ก็วันนี้เลือกเป็นห้องเอ่อสวีทนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในห้องจะเป็นยังไงนะคะ ห้องแล้วนะคะแล้ว นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เนาะ มีโต๊ะนั่งเล่น ใหญ่มากเลย แต่ว่านอนแค่คืนเดียวนะ อันนี้เป็นห้องน้ำก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ อันนี้เป็นโซน living room เนาะ มีเค้กโอ้ อันนี้อ่ะวิวแม่น้ำ ว้าว วิวแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ก็เป็นเรือของทางโรงแรมนะคะ ก็ ก็จะมีบรันช์เนาะเราสามารถไปทานอาหาร กลางวันได้บนเรือนะคะ แล้วเขาก็จะมีเอ่อเรือของโรงแรมนะคะ ก็สามารถนั่งไปเที่ยวที่ไอคอนสยามไป บี ที เอส ได้เลยนะคะ เขาก็มีบริการให้เนาะ วิวสวยมาก วิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องนอนนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ในห้องนอนนะคะ แล้วก็ request baby cot เอาไว้เนาะนี่จะเป็น ห้องน้ำเนาะ ก็จะมี shower นะคะ แล้วก็จะมี bath โดยรวมก็คือถือว่าห้องใหญ่นะคะ มีพื้นที่เยอะนะคะ แล้วก็ติด วิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะ สวยค่ะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศมานอนที่นี่คืนหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินลงมาจะไปสระว่ายน้ำนะคะ พาลูกไปเล่นน้ำก่อน อันนี้บริเวณ รอบๆนะคะ ก็มีท่าเรือ มีสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ ก็เดี๋ยวไปสปากันก่อนนะคะ ก็คุณสามีจองทำสปาเอาไว้สองชั่วโมงนะคะ ทางเดินไปสปานะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก เดี๋ยวไปทำสปาก่อนค่ะ บรรยากาศในสปานะคะ มีห้องเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็อ่า อันนี้เตียงสปานะ ค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะก็
แล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า ผมเก็บไม่
ก็เดี๋ยวมาทานค็อกเทลนะคะ ก็คือห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ก็เอ่อเป็นม็อกเทลค่ะ ก็คือเป็นเอ่อไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ก็ เขาจะเสิร์ฟให้ฟรีนะคะ บรรยากาศ หนึ่งก็ได้ค่ะ กินรองท้องก่อน สลัดแล้วก็ชีสนะคะ อันนี้ได้สองชุดนะ เป็นโต๊ะแล้วก็เป็นทูน่านะคะ อืม อืมมันโปเตโต้ มีเพิ่มอีก ค่ะได้เวลาแล้วเนาะเดี๋ยวไปทานข้าวเอ่อล่องเรือครูซกันนะคะ อืม breakfast breakfast ที่นี่ ของเยอะมากเลย ฮะ อันนี้เป็นอาหารไทยเห็นไหม breakfast ติดวิวริมแม่น้ำ เห็นไหม ข้าวเหนียว โจ๊ก ติ่มซำ นั่น ก๋วยเตี๋ยว แล้วข้างในมีของหวานอีกนะคะ ตอนนี้เป็นสลัด อืม มันเป็นแฮม ชีส อืมเป็นขนมปัง อืมเป็นซีเรียล โยเกิร์ต เป็นผลไม้
เพลงนี้นะคะจากพี่สิงโตนำโชคนะคะ ชื่อเพลงว่า I just wanna เป็นแฟนยูได้บ่
อืมนะคะ ก็จะมี afternoon tea นะคะ เสิร์ฟตอนช่วงบ่ายสองโมงถึงบ่ายสี่โมงนะคะ ก็จะเป็นพวกของหวานนะคะ เล็กๆน้อยๆให้เราทานนะคะ โดยรวมนะคะ ราคาห้อง หมื่นสามพัน บาทต่อคืนนะคะ แต่ก็รวม benefit ต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ เอ่อ เช็คอินได้นะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ แล้วก็ check out late ได้นะคะ เอ่อ ตอน สองทุ่มได้นะคะ แล้วก็มีเอ่อ welcome drink เนาะ แล้วก็รวมอ่าอาหารเช้านะคะ แล้วมี afternoon tea นะคะ แล้วก็ในช่วงเย็นก็จะมีเอ่อ ม็อกเทลให้ทานอีกนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อเป็นเครดิตนะคะ ห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้นะคะกับ dining ได้นะคะ หรือว่าเอ่อในสปาได้เหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะที่นี่เอ่อที่พักนะคะที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็วิวติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ